สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตา ในช่วงครึ่งเดือนหลังปักษ์หลัง นับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม ปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมิถุน หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม โดยประมาณนะคะ ก็เอาละค่ะ ชาวมิถุนทั้งหลายคะสำหรับดวงชะตานะคะของคุณนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้ไป จากรูปดวงนั้นนะคะก็ถือว่ากำลังจะมีดาวหลายดวงเลยค่ะ ที่จะไปโคจรอยู่ในเรือนการเงิน อยู่ในภพกดุมภะของคุณ รวมไปถึงดาวพุธนะคะดาวประจำตัวของคุณด้วย และเมื่อใดก็ตามค่ะที่ดาวประจำตัวของเราไปโคจรอยู่ในเรือนการเงินนั้นก็นับว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่เจ้าชะตาจะใส่ใจสนใจจะมีความมุ่งมั่นปรารถนาในเรื่องของเงินทองและผลประโยชน์อยู่เสมอ และนี่ล่ะค่ะที่แม่หมอมองว่าน่าจะเป็นจุดยืนของเศรษฐีในอนาคตนะคะ เพราะคนเรานั้นนะคะกว่าจะรวยได้มันก็จะต้องมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจวางแผนเกี่ยวกับการหารายได้แล้วค่อยๆสะสมความมั่งคั่งสร้างหลักสร้างฐานกันไป และก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนี้ล่ะค่ะแม่หมอมองว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นโฟกัสเป้าหมายเพราะว่าดาวพุธนะคะก็จะโคจรอยู่ในเรือนการเงินอยู่ในตำแหน่งนี้ไปตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมและก็เดือนสิงหาคมนะคะก็ย่อมจะส่งผลเนาะในเรื่องของความโฟลว์ความราบรื่นความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตนะคะ และก็ดาวศุกร์ค่ะดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะที่หมายถึงสิ่งใหม่หมายถึงเงินใหม่ๆที่มาจากโชคจากลาภนะคะจากความสนุกสนานนะคะก็ยังจะโคจรได้มาตรฐานโดดเด่นเป็นราชาโชคนะคะดังนั้นค่ะชาวมิถุนท่านใดนะคะที่คุณอาจจะกำลังเดือดร้อนลำบากมีปัญหาในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายสำหรับดาวศุกร์ในราศีกรกฎนั้นจะช่วยหนุนส่งให้คุณจะมีความคล่องตัวทางการเงินมากขึ้น เรียกว่าหลายคนกำลังจะได้เงินใหม่ๆเข้ามาเติมในกระเป๋ามากขึ้น และก็ตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคมนะคะ จะมีดาวอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เข้ามาโคจรโยกหลังดาวศุกร์นะคะ จึงส่งผลให้เนาะช่องทางในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จหรือว่าโชคแบบฟลุกๆนะคะ เงินทองแบบฟลุกๆของชาวมิถุนในเดือนนี้ จะมาจากทางไกลมาจากช่องทางออนไลน์ หรือเป็นไปได้นะคะ ว่าจะมีคนสนับสนุนช่วยเหลือคุณแบบลับๆ ไม่เปิดเผยตัวตนก็ได้นะคะ 16 กรกฎาคมค่ะชาวมิถุน ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ แล้วก็จะโคจรได้มาตรฐานที่ยิ่งใหญ่นะคะ โคจรเป็นมหาจักรส่งผลให้หลายคน คุณมีโอกาสจะได้พบปะพบเจอกับคนที่ใหญ่โตมีอำนาจมีชื่อเสียง และถ้าหากเขาเหล่านั้นเข้ามาดีนะคะ แม่หมอก็ขอให้คุณเปิดใจรับเอาโอกาสนั้นไว้ แต่ถ้าเขาเข้ามาร้ายนะคะ ตัวของคุณเองก็จะต้องมีมาตรการในการระมัดระวังตัวนะคะ อย่าได้ให้ใครเข้ามาหยิบยืมเงิน แล้วให้เขาไปเพราะคิดว่าเขารวยมีชื่อมีเสียงไม่โกงเราแน่นอนนะคะ อันนี้อาจจะต้องระวังตัวนิดนึงนะคะ และก็อีกสิ่งหนึ่งค่ะชาวมิถุนที่คุณจะต้องใส่ใจ ก็คือคุณนั้นยังมีดาวพฤหัสนะคะ โคจรเป็นวินาศ ส่วนดาวพระเกตนะคะ ก็โคจรเป็นมรณะ ยังไงก็ตามนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ คุณอาจจะต้องพยายามสังเกตอารมณ์กันให้ดี ดูแลความรู้สึกกันให้ดี และถ้าหากมีสิ่งใดนะคะ ที่ได้เข้ามารบกวน เข้ามาบั่นทอนจิตใจของคุณ เจ้าชะตาก็จะต้องพาตัวเองถอยออกมานะคะ จากเรื่องที่มันเศร้าและก็เสียใจ อย่าได้ปล่อยตัวเองให้จมกับความผิดพลาดนะคะ เพราะมันยิ่งจะทำให้เราถลำลึกแล้วก็จะเกิดความสูญเสียได้ ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ คุณจะต้องพยายามพาตัวเองเคลื่อนไปข้างหน้า แล้วสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ จะทยอยเข้ามาสู่ตัวคุณนะคะ ดวงการงาน สำหรับจังหวะของการงานของชาวมิถุนในช่วงนี้ แม่หมอคิดว่าคุณกำลังจะได้มองเห็นเป้าหมายที่เด่นชัดมากขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเจรจาต่างๆในช่วงนี้ มันจะมีความล่าช้าอยู่บ้างนะคะ และก็ในเรื่องของเอกสารสัญญาการลงนามใดๆก็ตามตัวของคุณจะต้องมีความละเอียดถี่ถ้วนนะคะ พยายามอ่านซ้ำอ่านทบทวนจะดีที่สุดนะคะ และก็ชาวมิถุนคะ สำหรับคุณนั้นมีดาวพระราหูเนาะ โคจรอยู่ในภพกัมมะ แม่หมอมองว่านะคะ ดาวพระราหูจะช่วยหนุนส่งให้คุณนั้น มีไหวพริบมีปฏิภาณในการแก้ไขปัญหา จะสามารถเอาตัวรอดออกจากสถานการณ์ที่ยากๆได้ และพอดาวพุธเนาะ ดาวประจำตัวของเราโคจรถอยหลังแถมมีดาวพระเกตเข้ามาเล็งนั้น บางครั้งบางคราวนะคะ จะส่งผลให้ช่วงนี้ คุณจะรู้สึกเปราะบางนะคะ จะอ่อนไหวได้ง่าย พอมีอะไรเข้ามากระทบกระเทือนนะคะ ก็จะทำให้คุณวิตกกังวลใจ และบางทีค่ะมันอาจจะส่งผลให้การงานธุรกิจของคุณช่วงนี้จะสะดุดหรือว่าอาจจะมีประสิทธิภาพในการทำงานลดต่ำลงมาได้นะคะ ดวงการเงินก็อย่างที่ทราบนะคะว่าในเรือนการเงินของชาวมิถุนในช่วงนี้จะมีดาวศุกร์ค่ะโคจรเป็นราชาโชคอยู่ก็ย่อมจะส่งผลนำพานะคะในเรื่องของช่องทางใหม่ๆที่จะสามารถสร้างเงินทองรายได้ให้กับเจ้าชะตาดาวศุกร์เดิมเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศค่ะและดาวอังคารนะคะดาวเจ้าเรือนลาภะก็จะย้ายเข้าสู่ภพวินาศในวันที่13กรกฎาคมดังนั้นใครก็ตามนะคะที่อาจจะชอบในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์การมูเตรูนะคะการขอพรจากเทพเทวดาแม่หมอมองว่าช่วงนี้นะคะคุณมีโอกาสจะได้โชคลาภจากสิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะได้เงินจากทางไกลออนไลน์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับนั้นจะหนุนส่งให้คุณมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆเข้ามานะคะสำหรับดาวพุธค่ะที่โคจรอยู่ในเรือนการเงินนั่นก็แปลว่าคำพูดคำจาการเจรจาจะสามารถสร้างเงินสร้างทองให้กับเจ้าชะตาได้เอาล่ะใครที่ทำงานเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนเป็นนักเจรจาเป็นเซลล์เป็นนักค้าขายถือว่าจะเป็นช่วงที่ดวงการเงินจะพุ่งแรงเป็นอย่างมากและก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้คุณเป็นกอบเป็นกำและบางครั้งบางทีค่ะการที่มีดาวอาทิตย์นะคะอีกดวงที่โคจรเป็นมหาจักรอาจจะส่งผลให้มิตรสหายหรือว่าคนใกล้ตัวกำลังจะให้ลาภผลก้อนใหญ่หรือจะเป็นตัวคุณนะคะชาวมิถุนที่กำลังจะได้รับผลสำเร็จจากการเจรจานะคะจนทำให้จะมีรายได้ก้อนใหญ่เข้ามาจะได้สินทรัพย์หลักทรัพย์การเจรจาสื่อสารนะคะคำพูดคำจาวาจาจะเหนี่ยวทรัพย์จะสร้างความร่ำรวยได้ประมาณนี้นะคะ ดวงความรักก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้ไปค่ะดาวอังคารนะคะจะไปโคจรร่วมกับดาวคู่ครองของคุณนะคะในภพวินาศดังนั้นนะคะแม่หมอคิดว่าดวงความรักของคุณในระยะนี้มันมีโอกาสนะคะที่จะเกิดการทะเลาะกันจะชอบพูดจาประชดประชันกันนะคะบางทีต่างฝ่ายก็พยายามบอกพยายามสอนจนดูน่ารำคาญใจสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะบางครั้งบางทีก็รู้สึกว่าต่างคนต่างอยู่จะดีกว่าเพราะว่าพออยู่ใกล้กันนะคะก็จะคอยจ้องจับผิดกันอยู่เสมอส่วนคนโสดนั้นคุณจะต้องระวังนะคะคนแปลกๆบุคลิกแปลกๆจะเข้ามาในช่วงนี้ค่ะถ้าแค่นิสัยแปลกๆมันไม่เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเราดันซวยนะคะไปเจอกับคนที่ปากไม่ดีคุยโม้โอ้อวดก็ยิ่งจะทำให้คุณรู้สึกอารมณ์เสียขึ้นมาได้นะคะ ดวงสุขภาพ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะพอคุณมีดาวพระเกตุเนาะโคจรอยู่ในมรณะและตอนนี้ดาวมรณะของคุณนั้นก็เริ่มที่จะโคจรถอยหลังยังไงก็ตามนะคะคุณอาจจะต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บที่ยังหาสาเหตุไม่ได้นะคะบางทีจะรู้สึกเป็นนั่นเป็นนี่นะคะแต่พอไปหาหมอก็ตรวจไม่เจออะไรและบางครั้งค่ะอารมณ์จิตใจของคุณช่วงนี้มีโอกาสจะดิ่งจะรู้สึกไม่สดชื่นหลายท่านก็จะเครียดเกินไปคิดมากเกินไปจนนอนไม่หลับหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนะคะปี 2567 เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นจะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม563 Channel ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ